รถ Eco Car ราคาถูกและได้สีขาวเป็นสียอดนิยม ไมล์น้อยด้วยนะคะคันนี้บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาและประหยัดน้ำมันมากๆค่ะท่านผู้ชม รถมือเดียว warranty ศูนย์นะคะคันนี้ไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับหญิงหญิงที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานีอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้หญิงก็มีรถเข้าใหม่จะมาแนะนำให้กับท่านผู้ชมดูกับรถ MITSUBISHI ATTRAGE หนึ่งจุดสอง GLX เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเจ็ด ไปชมกันเลยค่ะ คันนี้นะคะเป็นรถ Eco Car ราคาถูกและได้สีขาวเป็นสียอดนิยม พร้อมใช้งานสภาพพร้อมใช้งานรถมือเดียว warranty ศูนย์นะคะคันนี้ไมล์น้อยด้วยนะคะคันนี้บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาและประหยัดน้ำมันมากๆค่ะท่านผู้ชม คันนี้เป็นสีขาวสียอดนิยมนะคะท่านผู้ชม มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าสวยๆพร้อมใช้งานเลยนะคะ กระจังหน้าของเขาเป็นแบบโครเมียม หลอดไฟของเขาเป็นหลอดไฟฮาโลเจน มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าสวยๆแบบนี้นะคะ พร้อมใช้งานและก็เป็นรถ Eco Car หาที่จอดง่ายนะคะท่านผู้ชม ถัดมามาดูในส่วนของด้านข้างตัวรถกันก่อนนะคะ คันนี้เป็นล้อกระทะนะคะ คันนี้มีฝาครอบเดิมๆจากโรงงานมาให้กับท่านผู้ชมเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูหน้ายางกันเลยค่ะ หน้ายางของเขา หนึ่งแปดห้าทับหกห้า อาร์ สิบสี่ นั่นเองนะคะท่านผู้ชมขอบ สิบสี่ แล้วก็ที่สำคัญยางปีใหม่นะคะ ยางใหม่สี่เส้นพร้อมใช้งานเลยค่ะ ไฟเลี้ยวของเขาจะอยู่ตรงแก้มข้างซ้ายขวานั่นเองนะคะท่านผู้ชมกระจกมองข้างของเขาก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ เป็นสีขาวนะคะ สียอดนิยมเช่นกันค่ะ กันศาสตร์มีมาให้ครบนะคะท่านผู้ชม มือจับของเขาก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ อย่างที่บอกคันนี้เป็นรถ Eco Car ราคาถูกและที่สำคัญคุ้มค่าประหยัดน้ำมันมากๆค่ะ ถัดมามาดูในส่วนของด้านหลังตัวรถกันเลยนะคะ ด้านหลังของเขาก็ยังเป็นโครเมียมนะคะ ตรงนี้สกรีนมายาวๆนั่นเองค่ะ บอกเลยว่าคันนี้สวยมากๆนะคะ ไฟท้ายของเขาเป็นหลอดไฟ แอล อี ดี นั่นเองนะคะท่านผู้ชมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นรถซีดานนะคะ ภายในของเขากว้างขวางเช่นกันค่ะ ไม่เคยติดแก๊สนะคะท่านผู้ชม คันนี้ราคาไม่ถึง สามแสน บาทนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคารถไม่เคยติดแก๊สสภาพมือเดียวนะคะ ที่สำคัญนะคะ ด้านหลังของเขาสามารถเก็บสัมภาระได้เหลือๆนะคะท่านผู้ชมกว้างขวางเลยทีเดียวค่ะ ภายในของเขานะคะ ด้านหลังของเขาจะมีแม่แรงและพร้อมยางอะไหล่นะคะ ตรงนี้ก็สามารถใช้งานได้ปกติเลยนะคะ มาเดี๋ยวหญิงจะพาชมในส่วนของห้องผู้โดยสารกันต่อค่ะ ห้องผู้โดยสารของเขาเป็นเบาะผ้านะคะท่านผู้ชม ข้อดีของเขาเบาะผ้ารถปี สองพันสิบเจ็ด เดี๋ยวขออนุญาตนั่งให้กับท่านผู้ชมดูเนาะ เบาะผ้าของเขาข้อดีของเขาคือไม่อมความร้อนนั่นเองนะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ สภาพนางฟ้าเลยนะคะ อย่างที่บอกไปว่ารถปี สองพันสิบเจ็ด ผ่านมาได้ ห้า ปีแล้วเนาะ เบาะของเขาเดิมๆนะคะ ไม่มีขาดไม่มียุ่ยนะคะ เราจะสังเกตได้ง่ายๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราใช้งานหนักๆเบาะตรงนี้มันจะขาดและจะยุ่ย แต่อันนี้สภาพเดิมๆนะคะ ให้เห็นชัดๆเลยว่าเป็นเบาะผ้าสภาพเดิมๆภายในของเขาเดิมทุกอย่างค่ะ เจ้าของเดิมดูแลดีมากนะคะท่านผู้ชมนั่งสะดวกสบายไม่แออัดนะคะ เฮดรูมตรงนี้ดูเป็นเหลือๆผ่อนถูกมากๆนะคะท่านผู้ชมคันนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์ให้กับท่านผู้ชมสำหรับท่านใดที่มองหารถ Eco Car ราคาประหยัดแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากๆผ่อนถูกเหมือนมอไซค์นะคะท่านผู้ชม อ่ะแล้วหญิงจะพาไปชมในส่วนของด้านหน้าตัวรถกันเลย ค่ะด้านหน้าของเขานะคะ เดี๋ยว มาดูเลขไมล์กันเลย คันนี้นะคะเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนกับอีกห้าร้อยกิโลนั่นเองนะคะ ย้ำอีกทีหนึ่งนะคะ หนึ่งแสนห้าร้อย กิโลนะคะ ไม่ใช่ ห้าพัน นะคะ หนึ่งแสนกับอีกห้าร้อยกิโลนั่นเองค่ะ เป็นไมล์แท้ๆนะคะ ท่านผู้ชม วารันตีศูนย์นะคะ คันนี้บอกเลยว่าสภาพโดยรวมแล้วเป็นสภาพพร้อมใช้งานมากๆนะคะ พวงมาลัยของเขาเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนั่นเองค่ะ สามารถ เชื่อมต่อบลูทูธ แล้วก็ตรงนี้ก็สามารถปรับระดับวอลลุ่มเสียงเพลงได้เช่นกันนะคะ ตรงนี้ เลขไมล์ของเขาเฉลี่ยต่อปีแล้วตกปีละ สองหมื่น นั่นเองนะคะ ท่านผู้ชมรถสภาพ ห้า ปีบอกเลยว่าสภาพของเขาพร้อมใช้งานมากๆนะคะ เจ้าของเดิมค่อนข้างดูแลดีมาก รถมือเดียวนะคะคันนี้ คอนโซลตรงกลางของเขาตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นหน้าจอทัชสกรีนให้แล้วนะคะท่านผู้ชมสามารถเล่น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้เช่นกันค่ะ เล่นเพลงแผ่น ซี ดี เอฟ เอ็ม ได้เช่นกันนะคะ หรือเราจะเล่นเชื่อมต่อ ยู เอส บี ได้เช่นกันค่ะ แอร์ของเขาสามารถปรับระดับได้นะคะท่านผู้ชม โอเค คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ขับง่ายเคลื่อนตัวง่าย แล้วก็หาที่จอดง่ายเช่นกันค่ะ ไปเดี๋ยวหญิงจะพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลย คันนี้นะคะเป็นเชื้อเพลิงเบนซินเครื่องยนต์เดิมๆห้องเครื่องสภาพเดิมๆนะคะ คันนี้เครื่องยนต์ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ซีซี เจ็ดสิบแปด แรงม้านะคะท่านผู้ชม สังเกตได้ง่ายๆเลยนะคะ แผ่นความแผ่นกันความร้อนของเขาก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ สติกเกอร์อยู่ครบเช่นกันนะคะ วารันตีได้เลยนะคะว่ารถของเราที่นี่ที่เดียวนะคะ ไม่เคยชนหนักไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะท่านผู้ชม น็อตไม่เคยขยับนะคะ แก้มข้างเดิมๆ คานหน้าเดิมๆนะคะ เครื่องยนต์เบนซินนะคะ คันนี้ประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง ยี่สิบสาม กิโลต่อลิตร ราคาไม่ถึง สามแสน บาทก็เป็นเจ้าของได้ และก็ประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง ยี่สิบสาม กิโลต่อลิตรเลยค่ะค่ะราคาค่าตัวคันนี้นะคะ โปรโมชั่นนะคะ หญิงมาจัดโปรโมชั่นอีกเช่นเคยกับราคาคันนี้นะคะ ราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง สามพันแปดร้อย บาทนะคะ ประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง ยี่สิบสาม กิโลต่อลิตรเลยทีเดียวค่ะ ถ้าเกิดท่านใดสนใจนะคะ อยากสอบถามเพิ่มเติม สามารถติดต่อหาหญิงได้ที่ ศูนย์ แปด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ สาม ห้า เบอร์โทรเบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้เช่นกันนะคะ ศูนย์ แปด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ สาม ห้า สำหรับวันนี้หญิงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ